ที่ค่ายนวมินทราชินีกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชาองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ บรมราชชนนี พันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเกาหลี ประจำปี 2568 ณ อนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกเกาหลี ทั้งนี้นะครับ จากเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ประเทศไทยในฐานะสมาชิกองค์การสหประชาชาติ ตอบรับการร้องขอขององค์การสหประชาชาติเป็นประเทศแรกในเอเชีย จะส่งกำลังทหารภาคพื้นดิน กรมผสมที่ 21 เข้าร่วมสมรภูมิรบกับกองกำลังชาติพันธมิตรในสงครามเกาหลีในปี 2493 กระทั่งสงครามยุติลงด้วยการเจรจาในสมรภูมิทหารไทย ได้สร้างวีรกรรมกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวไว้หลายครั้งนะครับ หลายชาติพันธมิตรต่างยกย่องนามทหารไทยว่าพยัคฆ์น้อย หมายถึงนักรบร่างเล็ก แต่เต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บที่แหลมคมนะครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นทหารไทยผู้กล้าหาญเสียชีวิตจำนวน 136 นาย รัฐบาลจึงได้สร้างอนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกสงครามเกาหลีขึ้น เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของทหารไทยในสงครามเกาหลีมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ